ซ้ายมือสุดของเราให้เป็น C4 เนาะได้แล้วนะครับนะ นะครับ ได้แล้วเนาะนะครับทุกคนได้แล้วนะครับ มีใครยังไม่ได้ไหมนะครับ โอเคนะครับเมื่อทุกคนได้แล้วเรามาพร้อมกันนะครับทีนี้ โครงสร้างของคอร์ดประกอบด้วยอะไรครับ1 3 5 1 3 5นะครับนี่คือคอร์ดนะ โครงสร้างของคอร์ดประกอบไปด้วยตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่3แล้วก็ตำแหน่งที่อะไรครับ5 1 3 5นะครับ ไม่ว่าเราทำเราจะกดคอร์ดตัวไหนนะครับก็คือ1 3 5นะครับไม่ว่าเราจะกดตัวไหนก็จะเป็น1 3 5อยู่เหมือนเดิมนะครับนะเรากดที่คอร์ด E ก็เป็นนะครับ1 3 5นะครับนะนี่คือโครงสร้างของคอร์ดนะครับ เรากดคอร์ดอะไรคอร์ด G ก็จะเป็นอะไร1 3 5นะครับนะ ก็จะเป็น1 3 5หมดนะโครงสร้างของคอร์ดประกอบด้วยตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่3แล้วก็ตำแหน่งที่5นะครับอย่างที่เคยสอนไปแล้วนะครับนะ นี่คือโครงสร้างของคอร์ดนะครับนะ เราต้องใช้ โครงสร้างของคอร์ดนี้นะครับในการเรียนการสอนนะครับนะ 1 3 5นะครับ เห็นไหมครับถ้าเรากดพร้อมกันก็จะเป็นแบบนี้ไหมครับ1 3 5นี่คือโครงสร้างของคอร์ดคอร์ดอะไรคอร์ด E นะครับนะ แบบนี้นะครับนะนี่คือโครงสร้างนะครับนักเรียนต้องใช้โครงสร้างตัวนี้นะครับนะ นะครับ เราต้องใช้โครงสร้างของมัน นะครับนะครับเราต้องใช้โครงสร้างของมันนะครับนะ เรามาเริ่มต้นที่ การหา major กับ minor จากโครงสร้างของคอร์ดนะครับ นะครับโครงสร้างคอร์ดคืออะไรครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเครื่องครูค้างนะครับ ไม่ขึ้นใหม่ ไม่ขึ้นเอานะครับแป๊บหนึ่งเด้อ โอเคนะครับมันกดไม่ติดเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือโครงสร้างของคอร์ด C นะครับ1 3 5เห็นไหมครับมีตัวอะไรบ้างมีตัว C ตัว E ตัว G นะครับนี่คือตัวโน้ตที่อยู่ในคอร์ด C นะครับทีนี้เราต้องมาหาดูว่า คอร์ด major minor นะวิธีการก็คืออะไรครับ เมนับ5 minor นับ4นะครับเมนับ5 minor นับ4นะครับนะเราต้องเริ่มนับจากตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับ1 2 3 4 5นะครับอันนี้คือคอร์ดอะไรครับ คอร์ด C major นะครับอันนี้คือคอร์ด C major นะครับ ถ้าเป็น C minor ขยับตัวกลางขึ้นไปกดข้างบนนะครับอันนี้คือคอร์ดอะไรคอร์ด C minor นะครับนะนี่คอร์ด C minor นะครับ C major minor นะครับนะเห็นไหมครับเราใช้โครงสร้างของมันนะครับนะก็คือการหา major minor ก็คือ4กับ5นะครับนะครับซึ่งเราเรียนไปแล้วเนาะเรามาใช้ในคาบนี้นะครับ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนฝึกจับ คอร์ดทั้งหมด นะครับทั้งหมด5คอร์ดดังต่อไปนี้นะครับฝึกจับนะครับคอร์ด5คอร์ดดังต่อไปนี้นะครับ คอร์ดแรกคือคอร์ดแรกคือคอร์ด C ครับตามมาด้วย D minor คอร์ด E minor นะครับ คอร์ดอะไรคอร์ด F แล้วก็คอร์ดอะไรคอร์ด G นะครับนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกจับคอร์ด5คอร์ดนี้นะครับ C major D minor E minor F major แล้วก็ G major นะครับนะ คอร์ด C นะครับ C major นะครับจับแบบนี้ นะครับนี่คือคอร์ด C major ใช่ไหมครับ C E G นะครับนี่คอร์ด C major นะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง C major นี่คือ C major นักเรียนฝึกจำตามนะครับลูกนะครับ C major นี่คือคอร์ด C major นะครับนะ นะครับเราสร้าง pattern จังหวะนะครับให้ไปเป็นอะไรนับ1 2 3 4นะครับนะครับ นับ1 2 3 4นะครับนับ อันนี้คือ C นะครับ C major นะครับ ถัดไปเป็นคอร์ดอะไรครับ คอร์ด D นะครับ D minor นะครับ D minor นะครับ1 3 5หลังจากนั้นเรียนเช็คครับนับ1 2 3 4เห็นไหมครับมันห่างกันแค่4เสียงมันเป็นคอร์ดอะไรครับคอร์ด D นะครับ D minor นะครับ นะครับนี่คือคอร์ด D minor นะครับให้จังหวะ นะครับให้จังหวะนี้คอร์ด D minor นะครับนะทวนอีกครั้งหนึ่งกลับมาที่ C นะครับ นะครับมา D นะครับนะครับต่อไปเป็นคอร์ดอะไรคอร์ด E E minor นะครับ คอร์ด E minor นะครับ E G B นะครับคอร์ด E minor นับสิ1 2 3 4นะครับนะครับนับก็คือได้4นะครับนะถึงนี้ นับได้4นะครับนี่คือคอร์ด E minor นะครับนะ E minor นะครับ นะครับนี่คอร์ด E minor นะครับ E minor นะครับนี่คือคอร์ด E minor นะครับถัดไปเป็นคอร์ดอะไรคอร์ด F นะครับ F major นะครับนะเป็นอะไร F major F A C นี่คือคอร์ด F major นะครับนะ F major นะครับนี่คอร์ด F major นะ F major นะครับนะนี่คือคอร์ด F major นะครับนี่คอร์ด F major นะครับ คอร์ดต่อไปคือคอร์ดอะไรครับคอร์ดไปคือคอร์ด G นะครับกดที่ G ก่อน นะครับนี่คือคอร์ด G นะครับ G B D นะครับ G B D คอร์ด G นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำเป็นจังหวะ นะครับนี่คือคอร์ดอะไรคอร์ด G นะครับนะนะครับครบ5คอร์ดเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับเริ่มต้นจากอะไรคอร์ด C นะครับนะครับคอร์ด C นะครับเรามาทวนกันคอร์ด C นะครับนะ1 3 5คอร์ด D นะครับนะคอร์ด E คอร์ด F คอร์ด F กดผิดนะครับคอร์ด F แล้วก็คอร์ดอะไรคอร์ด G นะครับ อันนี้คือ5คอร์ดนะครับนะ5คอร์ดนะครับ อันนี้คือคอร์ด ทีเนี้ย เวลาเราปฏิบัติคอร์ดเนี่ยมันจะมีด้วยกัน อยู่3แบบ แบบที่1คือกดอะไรกดค้างแล้วนับจังหวะในใจอย่างเช่นแบบนี้ครับกด 1 2 3 4 D 1 2 3 4 คอร์ด E minor 1 2 3 4 คอร์ด F 1 2 3 4 คอร์ด G 1 2 3 4 อันนี้คือแบบที่1เวลาปฏิบัติก็คือกดอะไรครับ กดค้างนะครับแล้วนับจังหวะตามไปว่าเราต้องการกี่จังหวะนะครับอันนี้คือแบบที่1นะครับ แบบที่2คืออะไรครับคือทำเป็น timing ตามนะครับทำเป็น timing ตามจังหวะเช่น2จังหวะนะครับก็กดเป็นนะครับ C D minor E นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกดผิดนะครับนะครับวางใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่ กดเป็น timing นะครับเป็น timing นะครับเป็น timing นะครับ เช่นกดมา ต่อไป D minor E minor F G นะครับ อันนี้คือ thrumming ปกติเนาะนะเวลาเล่น อันนี้คือเป็นแบบที่2คือกด ตามจังหวะนะครับนะกดตามจังหวะย้ำลงไปนะครับ แบบที่3เขาเรียกว่าแบบ broken broken คืออะไรครับ broken คือกดทีละตัวนะครับ เหมือนเราหาตำแหน่งของคอร์ดเลย1 3 5นี่คือ broken นะครับ แต่ทีเนี้ยเวลา broken ครูจะใส่ตัวที่1ไปด้วย แต่ว่าเป็นเสียงสูงเช่นแบบนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครูใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ตัว C C4 C5 ครูใส่เข้าไปนะครับนะใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวที่3กับตัวที่5เข้ามานะครับ ตัวโน้ตจะเป็นคอร์ดเดียวเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าขยายเขาเรียกว่าการขยายตัวโน้ตเป็นการ broken คือเล่นทีละตัวไม่เล่นพร้อมกันนะครับ นี่คือ broken เนอะนะครับนะ ถ้าเปรียบเหมือนกีตาร์ก็คือเหมือนกับการอะไรการเกากีตาร์นะครับติ้ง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 อย่างแบบนี้นะครับ นี่คือเรียกว่า broken เนอะนะครับนะเพราะฉะนั้น วิธีปฏิบัตินะครับครูให้ไปแค่3วิธีเนาะสำหรับในการฝึกปฏิบัติก็คือวิธีหนึ่งก็คือกดทำไมครับกดแช่ค้างนะครับ ไม่ติดอีกแล้วนะครับเอาใหม่กดแช่ค้าง แบบนี้นะครับนะเราก็นับจังหวะไปนะครับ2จังหวะ4จังหวะก็แล้วแต่นะครับนะคือเรียกว่ากดค้างนะครับนะกดไปนะครับกดจังหวะที่1อย่างเดียว1 2 3 4 1 2 3 4กดผิดวางนิ้วผิดนะครับนะ2 3 4 1 2 3 4นี่คือเรียกว่ากดอะไรกดตัวจังหวะที่1แล้วปล่อยยาวนะครับนะกดค้างไปนะครับวิธี2ก็คือกดไปอะไรครับกดเป็นจังหวะนะครับจังหวะ tempo มันก็คือกดแบบนี้ก็คือเป็น1 2 3 4และ1 2 3 4และ1 2 3 4และ แบบนี้เขาเรียกว่ากดนะครับ thrumming นะครับนะเป็น thrumming จังหวะไปนะครับตามจังหวะไปนะครับ แบบที่3ก็คือการเล่นขยายตัวโน้ตคือเรียกว่า broken นะครับนะ นี่คือเป็นการ broken นะครับนะครับคือการขยายตัวโน้ตออกไปเนาะนะครับอันนี้คือวิธีการปฏิบัติมีด้วยกันทั้งหมด3วิธีเนาะนะครับ ได้ไหมลูกได้ไหมนะครับใครพอได้บ้างยกมือขึ้นหน่อยเร็วนะครับ